เอาล่ะป้ายแรกในวันนี้ค่ะอีก 12 วันนะคะก็จะครบระยะเวลา 3 เดือนแล้วสำหรับเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้มากมายหลายคนไม่มีบ้านอยู่หลายคนไม่มีอาชีพนะคะก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปทำงานที่รัฐกาลันตันเมืองโกตาบารูประเทศมาเลเซียเพื่อที่จะเลี้ยงครอบครัวค่ะ ทีมข่าวของเรานี่เป็นการเก็บตกนะคะลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดซิตี้คาดิจะมาร์เก็ตค่ะในเมืองโกตาบารูเมืองหลวงของรัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นย่านการค้าที่อยู่ห่างจากชายแดนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสประมาณ 30 กิโลเมตรที่นั่นคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามีทั้งการขายอาหารผักสดขนมหวานอาหารพื้นเมืองมีขายเสื้อผ้าด้วยนะคะและที่สำคัญถ้าใครไปท่องเที่ยวหรือลงพื้นที่ไปสำรวจแบบทีมข่าวของเราก็จะพบว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมีการนำเข้าผลไม้รวมทั้งสินค้าจากฝั่งของประเทศไทยเนี่ยที่เป็นสถานที่ของชาวบ้านนะคะในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเข้าไปค้าขายหรือว่ามีคนไปรับจ้างทำงานซึ่งเขาก็สะท้อนว่ารายได้ก็สูงกว่าฝั่งไทยหนึ่งในคนที่ไปทำงานที่มาเลเซียค่ะคุณฟาริดะเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสรับจ้างทำงานเป็นแม่ครัวในตลาดแห่งนี้มานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะเธอบอกว่าหลังจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะก็มีชาวบ้านหลายคนนะคะข้ามมาทำงานที่นี่เพราะที่นี่เนี่ยมีงานทำหลายอย่างแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าค่าแรงสูงกว่าฝั่งไทยหากรับจ้างรายวันในไทยค่ะก็อาจจะได้เงินอยู่ที่วันละ 300 ถึง 350 บาทแต่ถ้ามาที่มาเลเซียมาที่ตลาดแห่งนี้ก็จะได้วันละไม่ต่ำกว่า 500 บาทหรือถ้ามีทักษะฝีมือการเป็นแม่ครัวทำอาหารได้อย่างเธอค่ะก็อาจจะได้ค่าจ้างสูงถึงวันละ 1,000 บาทด้วยกันค่ะ
อยู่ที่มาเล
ที่มาเลยก็30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปีได้ข้ามกลับไทยบ้างไหมครับเนี่ย
ไม่จำเป็นไม่กลับ
เหรอครับแสดงว่ามีครอบครัวก็อยู่ที่นี่เลย อืม ค้าขายอยู่มาเลดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันจ้ะ
รายได้โอเคไหม
จ้ะ
เหรอ เคยค้าขายอยู่ฝั่งไทยไหมครับ
ไม่เคย
เหรอครับ
พอดีมาแต่งงานกับคนมาเลยนะ
ครับ
ก็เลยมาอยู่มาเลยแหละ
อ๋อ30 กว่าปี
ตลาดซิตี้คาดิจามาร์เก็ตนะคะถือว่าเป็นแหล่งเชื่อมโยงที่สำคัญทั้งเรื่องของสินค้าแรงงานระหว่างมาเลเซียแล้วก็ทางจังหวัดนราธิวาสประเทศไทยนะคะถามว่าทำไมถึงเป็นการเชื่อมโยงที่สำคัญกันเพราะว่า1เลยเขามีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะคล้ายกัน2ระยะทางค่ะที่จะเดินทางจากอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเข้าไปที่รัฐกาลันตันก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก 30 กิโลเมตร การเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย และที่สำคัญอันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ก็คือว่าคนที่ถือหนังสือเดินทางประเทศไทยสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ได้ 30 วันนะคะทำให้หลายคนก็เลยตัดสินใจตอนนี้ที่ตลาดมูโนะไม่ได้มีการค้าขายคึกคักเหมือนเดิม ก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่ตลาดแห่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นการลงพื้นที่ค่ะของทีมข่าวไทย PBS ที่ไปเปิดเมืองนราธิวาสพลิกฟื้นชีวิตมูโนะนะคะ ครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงพื้นที่นะคะ ไปดูบ้านเรือน ฟื้นฟูอาชีพนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอค่ะ